ครับ เห็นหรือยังครับ มะม่วง ต้มเอ้ยมะม่วง
เนี่ยบ้านผมว่าติดโอ้โห
แอปเปิล
ลูก เวลาลูกใหญ่นะบ้านผมเรียกมะม่วงปุ้ม
ใช่ป่ะอย่างนี้เขาจะ ใช่มะม่วงแอปเปิลป่ะ
ทางนี้เขาเรียกไปอีกอย่างหนึ่งแต่มันลูกคล้ายๆแอปเปิลอ่ะ
เหมือนกันไหม ใช่ไงมันก็คล้ายแอปเปิลเนี่ย
โอ้ที่บ้านผมไม่มีใครกินเลย
เหรอ
ติดติดจริงจะหักเลย
แพงอยู่นะพอขายในตลาดแหละ
ติดจริงจะหักแต่ไม่พูดถึงมาแถวนี้โอ้โหแพงลูกละ5 บาท6 บาท
นี่ไงเออ ดูดิ อยู่หน้าบ้านที่ถ่ายเนี่ยฮะนู่นทางนู้น นี่ นี่บ้านที่ถ่ายอยู่ทางนู้นนะฮะต้นเดียวโดดๆเลย โอ้ลูกดกมากเต็มต้นเลย นี่ครับ